สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม N Shark วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่องเดนนรกต้องตาย เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอได้ขับรถมาเช่าบ้านพักต่างอากาศเพียงลำพัง แต่กลับเป็นว่ามีชายแปลกหน้ากลุ่มหนึ่ง บุกเข้ามาทำร้ายเธอ เพื่อหวังที่จะทำอนาจารเธอ แล้วต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะแก้แค้นผู้ชายพวกนั้นอย่างสาสม เปิดเรื่องมาเจนนิเฟอร์ ผมจะเรียกเธอว่านางเอกเลยนะครับ นางเอกได้ขับรถไปเช่าบ้านพักต่างอากาศเพียงลำพัง แล้วก็ได้เดินทางมาที่ร้านซ่อมโทรทัศน์ เพื่อจะมาเอากุญแจและแผนที่ทางไปบ้านพัก เพราะว่านางเอกได้เช่าบ้านพักต่างอากาศกับเจ้าของร้านซ่อมโทรทัศน์ไว้ พอได้แผนที่กับกุญแจมา นางเอกก็ได้ขับรถไปเติมน้ำมัน ในจังหวะที่ตัวเธอกำลังเติมน้ำมันอยู่นั้น ก็ได้มีพนักงานของปั๊มมาพูดแซวนางเอก คนแรกชื่อสแตนลีย์ชายตัวอ้วน คนที่สองแมทธิว แมทธิวนี่จะเป็นผู้ชายที่เอ๋อและติดอ่างนะครับ คนที่สามจอห์นนี่เป็นหัวหน้ากลุ่ม คนที่สี่แอดดี้ แล้วนางเอกก็ได้ให้แผนที่กับจอห์นนี่ดู เพื่อที่จะถามทาง พอจอห์นนี่ได้บอกทางไปเสร็จก็ได้พูดแซวนางเอกต่อ แต่ว่านางเอกกลับไม่เล่นด้วยทำให้จอห์นนี่หน้าเสียและอับอายต่อหน้าเพื่อนๆเป็นอย่างมาก นางเอกได้ออกรถไป พอมาถึงที่บ้านพักก็ได้เก็บของเรียบร้อย พอตกดึกนางเอกได้ออกมาเล่นโน้ตบุ๊กที่หน้าบ้าน ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ในป่า พอนางเอกเดินไปดู ก็กลับไม่เจออะไร นางเอกก็ได้กลับมานั่งที่เดิม ทันใดนั้นก็ได้ทำไวน์หกใส่เสื้อผ้า แล้วได้อารมณ์เสียเป็นอย่างมาก นางเอกได้เดินไปถอดเสื้อผ้าจนหมด เหลือแต่เสื้อในกับกางเกงใน หนังก็ได้ฉายออกมานอกตัวบ้าน ก็ได้เห็นมีคนกำลังแอบอัดวิดีโอนางเอกที่กำลังโป๊อยู่ พอรุ่งเช้านางเอกก็ได้ไปวิ่งออกกำลังกายในป่า แล้วก็ได้เหลือบไปเห็นบ้านร้างที่อยู่กลางป่านั้น นางเอกไม่รอช้า รีบเดินไปสำรวจทันที แต่บ้านร้างนั้นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ เลยวิ่งกลับที่พักไป พอนางเอกกำลังล้างหน้านั้น ก๊อกน้ำก็ดันเสีย เลยใช้โทรศัพท์โทรไปหาช่าง เพื่อที่จะให้มาซ่อมให้ พอนางเอกได้วางสายโทรศัพท์ ทันใดนั้นก็ดันทำโทรศัพท์ตกในชักโครก นางเอกก็ได้รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันที แล้วช่างซ่อมก็ได้มา คนที่มาซ่อมก็คือแมทธิว คนที่เป็นเอ๋อนั่นแหละครับ พอแมทธิวซ่อมเสร็จนางเอกก็ได้วิ่งไปจูบแก้มของแมทธิวเพื่อเป็นการขอบคุณ แมทธิวได้ดีใจมากๆ ก็ได้วิ่งออกจากบ้านนางเอกไป โดยที่ไม่ได้รับเงินค่าซ่อมสักบาท ตัดภาพมาที่พวกจอนนี่ พวกจอนนี่กำลังนั่งตกปลากันอยู่ แมทธิวก็ได้เดินมาหา จอนนี่ได้ถามสแตนลีย์ว่านายเรียกพวกฉันมาที่นี่ทำไม สแตนลีย์ก็ได้เอาคลิปที่นางเอกกำลังโป๊อยู่ มาให้พวกจอนนี่ดู หนังจะทำให้เรารู้ว่าคนที่อัดคลิปนางเอกก็คือสแตนลีย์นั่นแหละครับ แล้วสแตนลีย์ก็ได้บอกว่าฉันเห็นนางเอกมาจูบแก้มของแมทธิวด้วยนะ เพราะสแตนลีย์ได้แอบดูอยู่ด้วย จอนนี่กับเอ็ดดี้ก็ไม่มีใครเชื่อ สแตนลีย์ก็ได้บอกอีกว่าถ้าพวกนายไม่เชื่อก็ลองถามแมทธิวได้เลยแมทธิวก็ได้คุยใหญ่เลยว่าเธอมาจูบฉันเธอชอบฉันแอดดี้ได้บอกว่าไม่เอานาแมทธิวขนาดแม่นั่นยังไม่เล่นด้วยกับจอห์นนี่เลยจอห์นนี่ก็ได้หน้าเสียออกมาอีกครั้งก็ได้พูดว่าถ้าฉันจะได้ฉันก็ต้องได้เดี๋ยวฉันจะมาแสดงให้พวกนายดูเองตัดมาที่นางเอกพอตกดึกนางเอกก็ได้ออกมาดื่มวอดก้าแล้วได้มานั่งสูบกัญชานางเอกก็ได้เผลอหลับไปพอตื่นขึ้นมานางเอกได้ยินเสียงมีคนกระแทกที่ประตูพอเดินออกไปดูก็เป็นแค่ศพนกที่ตายไปแล้วแล้วก็ได้เดินไปสำรวจที่นอกบ้านแต่ก็กลับไม่พบอะไรเลยพอเดินกลับมาบ้านพักก็ได้เปิดดูโน้ตบุ๊กก็เห็นรูปหน้าจอโน้ตบุ๊กเป็นพวกของจอนนี่นางเอกได้ตกใจมากทันใดนั้นพวกจอนนี่ก็ได้บุกเข้ามานางเอกได้บอกว่าออกไปซะไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจจอนนี่ก็ได้บอกว่างั้นโทรเลยเพราะแมทธิวได้บอกฉันแล้วว่าโทรศัพท์ของเธอตกน้ำไปแล้วพวกจอนนี่ก็ได้ลุมรังแกนางเอกใหญ่เลยทั้งจุดไม้ขีดไฟแล้วโยนไปใส่นางเอกทั้งเอาปืนมาให้นางเอกอมส่วนสแตนลีย์ก็ได้เอากล้องมาถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเพราะสแตนลีย์มันชอบอัดวิดีโอมากๆแล้วแอดดี้ก็ได้เอาขวดวอดก้ามาให้นางเอกอมทำเป็นเหมือนอมกระปูในจังหวะนั้นนางเอกก็ได้สลัดตัวออกแล้วก็ได้หยิบสเปรย์พริกไทยไปฉีดที่หน้าของสแตนลีย์แล้วก็ได้วิ่งออกจากบ้านไปพอวิ่งมาได้สักพักก็ได้เจอตำรวจที่กลางป่าพอดีผมจะเรียกเขาว่าตำรวจเลยนะครับนางเอกได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมดตำรวจได้บอกว่าคงจะเป็นพวกของจอห์นนี่แน่ๆเลยไอ้พวกนั้นมันเอาอีกแล้วตำรวจก็ได้ให้นางเอกพาไปดูที่บ้านพักทันทีพอตำรวจมาถึงก็ดันไม่เจอใครเลยตำรวจได้เดินค้นบ้านของนางเอกแล้วก็ได้เจอวอสก้ากับกัญชาตำรวจได้ถามว่ากัญชานี้เป็นของใครนางเอกได้โกหกว่าเป็นของไอ้พวกที่บุกเข้ามาตำรวจก็ไม่ได้เชื่อนางเอกแล้วก็ได้ตะคอกใส่นางเอกว่าคุณกำลังกล่าวหาคนที่ผมรู้จักมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้ให้นางเอกชูมือขึ้นเพื่อที่จะได้ค้นตัวแล้วตำรวจก็ได้เอามือลูบคลำไปที่ก้นของนางเอกทันใดนั้นพวกจอนนี่ก็ได้เข้ามาทักทายตำรวจพอดีนางเอกได้ตกใจมากๆที่รู้ว่าจอนนี่กับตำรวจเป็นพวกเดียวกันแล้วพวกจอนนี่ก็ได้กระชากกางเกงนางเอกออกมาแล้วได้บังคับให้นางเอกเต้นเพื่อยั่วอารมณ์ทางเพศแล้วทุกคนก็ได้จับนางเอกกดลงไปกับพื้นแล้วได้บังคับให้แมทธิวข่มขืนนางเอกซะแมทธิวก็ไม่ได้เต็มใจที่จะทำเลยด้วยตัวเองเป็นผู้ชายที่เอ๋อและไม่เต็มบาทเลยโดนบังคับให้เปิดซิงทำให้แมทธิวต้องข่มขืนนางเอกจนสำเร็จความใคร่โดยที่สแตนลีย์ได้บันทึกวิดีโอทุกเหตุการณ์ไว้ด้วยแล้วทุกคนก็ได้เดินออกไปจากบ้านนางเอกกันนางเอกได้เสียใจมากๆแล้วได้รีบเดินออกจากบ้านไปเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือแต่มันยังไม่จบแค่นั้นพวกจอนนี่และตำรวจได้มาดักรอนางเอกที่กลางป่าแล้วทุกคนก็ได้ผลัดกันข่มขืนนางเอกกันอีกครั้งยกเว้นแมทธิวที่ได้แอบยืนดูหลังต้นไม้ได้ทนดูความเจ็บปวดของนางเอกทุกคนได้ข่มขืนนางเอกแบบซาดิสทั้งตบตีและจับนางเอกกดน้ำตำรวจได้เดินมาบอกว่าฉันน่ะชอบประตูหลังแล้วก็ได้จัดการกับประตูหลังของนางเอกพอทุกคนข่มขืนกันพอใจแล้วก็ได้แต่งตัวกัน นางเอกได้ใช้จังหวะที่ทุกคนกำลังแต่งตัวนั้นเดินไปที่สะพานแบบสะบักสะบอมพวกจอนนี่ก็ได้เดินตามนางเอกมาแล้วก็ได้บอกลานางเอกตำรวจได้ชักปืนขึ้นมาเพื่อที่จะปิดชีวิตนางเอกแต่ไม่ทันการนางเอกได้ทิ้งตัวลงไปในสะพานแล้วก็ได้ว่ายน้ำหนีไปทันทีตำรวจได้หัวเสียเอามากๆได้ใช้ให้ทุกคนรีบตามหานางเอกทันทีแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแล้วได้เดินมารวมตัวคุยกันตำรวจได้ใช้ให้พวกจอนนี่กลับไปเผาเสื้อผ้าของนางเอกให้หมดแล้วก็เอารถยนต์ของนางเอกไปแยกชิ้นส่วนที่อู่ซะจอนนี่ได้บอกว่าแยกชิ้นส่วนรถใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ตำรวจก็ได้ใช้มือตบหน้าไปที่จอนนี่อย่างแรงแล้วได้บอกว่านายต้องมีความรับผิดชอบแล้วพวกเราต้องรับผิดชอบร่วมกันจังหวะนั้นสแตนลีย์ได้เปลี่ยนเทปที่ตัวเองอัดวิดีโอไว้ตำรวจที่ได้เห็นแบบนี้ก็ได้แย่งเทปมาจากมือสแตนลีย์แล้วเอาเทปนั้นมากระทืบทิ้งแล้วได้บอกว่าที่นายอัดวิดีโอไว้มันจะทำให้พวกเราซวยกันหมดนายนี่มันโง่จริงๆแล้วตำรวจได้ขับรถกลับบ้านของตัวเองไปทำให้เรารู้ว่าตำรวจมีครอบครัวที่อบอุ่นเอามากๆมีทั้งลูกสาวและภรรยาที่กำลังตั้งท้องอยู่พอรุ่งเช้าตำรวจได้มาที่ร้านซ่อมโทรทัศน์แล้วได้โกหกว่าเธอได้กลับบ้านไปแล้วไปโดยที่ไม่ล่ำลาอะไรเลยตัดภาพมาที่แมทธิว แมทธิวกำลังนั่งเรือเพื่อที่จะหานางเอกเพราะเกิดเป็นห่วงนางเอกขึ้นมาแล้วได้เดินไปในป่าในจังหวะนั้นแมทธิวก็ได้เห็นภาพหลอนขึ้นมาเห็นว่านางเอกยืนเป็นศพกำลังจ้องมองมาที่เขาอยู่แมทธิวได้กลัวเอามากๆก็ได้เอามือปิดตาตัวเองไว้และเวลาที่นางเอกได้หายตัวไปก็ผ่านมานานมากแล้วตัดมาที่ตำรวจตำรวจที่กำลังนั่งดูทีวีกับภรรยาของเขาอยู่จู่ๆก็มีเจ้าของร้านซ่อมโทรทัศน์โทรมาหาตำรวจเขาชื่อว่าเอิญนะครับผมลืมบอกไปเอิญได้บอกว่ามีเพื่อนของนางเอกโทรมาบอกว่านางเอกไม่ได้กลับบ้านมาเป็นเดือนแล้วคุณพอจะรู้ไหมว่าเธอหายไปอยู่ที่ไหนเพราะคุณอยู่กับเธอเป็นคนสุดท้ายเดี๋ยวผมจะให้เบอร์เพื่อนของนางเอกไปตำรวจได้ตกใจมากแล้วได้บอกว่าผมไม่เห็นเธอเลยวันพรุ่งนี้เราค่อยมาเจอกันนะเอิญตอนนี้ผมยังไม่ว่างคุยงั้นแค่นี้ก่อนนะตัดมาที่จอนนี่จอนนี่กับแอดดี้กำลังนั่งคุยกันอยู่สแตนลีย์ก็ได้รีบวิ่งมาหาแล้วได้บอกว่ากล้องวิดีโอของฉันหายไปในนั้นมีเทปที่บันทึกไว้ด้วยจอนนี่ได้บอกว่าอ้าวเทปนั้นตำรวจทุบทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอสแตนลีย์ได้บอกต่อนั่นมันเป็นแค่เทปเปล่าเทปของจริงฉันเก็บไว้ที่ตัวเองก่อนหน้านี้แล้วจอนนี่ได้โมโหมากๆนายนี่มันโง่จริงๆเรื่องนี้นายต้องจัดการด้วยตัวเองในจังหวะเดียวกันตำรวจได้กลับบ้านมาแล้วแล้วได้เอาดอกไม้มาให้ภรรยาของเขาแล้วภรรยาได้บอกว่ามีคนส่งเทปมาให้คุณด้วยแต่บ้านเราไม่มีเครื่องเล่นเทปฉันเลยยังไม่ได้เปิดดูตำรวจก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเทปนั้นต้องเป็นของสแตนลีย์แน่ๆก็รีบบึ่งรถไปหาสแตนลีย์ทันทีพอตำรวจมาถึงก็ได้เอาเทปยัดปากใส่สแตนลีย์นายกำลังจะทำทุกอย่างพังนะสแตนลีย์จอนนี่ได้บอกกับตำรวจว่าคงจะเป็นฝีมือของแมทธิวแมทธิวต้องเป็นคนทำเรื่องนี้แน่ๆผ่านมาตั้งนานแล้วพวกเรายังไม่เห็นแมทธิวเลยตำรวจก็ได้ให้ทุกคนไปตามหาแมทธิวทันทีแล้วตำรวจได้ขับรถออกไปเพื่อที่จะไปล่าสัตว์กับเอิญ พอมาถึงในป่า ตำรวจก็ได้ทำทีเป็นพูดคุยกับเอิญแต่ในจังหวะที่เอิญเผลอนั้น ตำรวจก็ได้เอาลูกซองยิงไปที่ตัวเอิญทันที เพราะกลัวว่านางเอกจะมาบอกความจริงให้กับเอิญตัดมาที่แมทธิว แมทธิวได้เดินตามหานางเอกที่บ้านร้างกลางป่า พอเดินขึ้นมาที่ชั้นสองของบ้าน ก็ได้ยินเสียงของนางเอกมาจากด้านล่าง ด้วยความที่รีบวิ่งไปหานางเอกทำให้แมทธิวสะดุดบันไดล้มตกลงมา แล้วก็ได้สลบไป พอตื่นขึ้นมาก็ได้เห็นนางเอกนั่งอยู่ที่โซฟา นางเอกได้เรียกแมทธิวให้มานั่งข้างๆแมทธิวก็ได้ขอโทษนางเอกใหญ่เลย ตอนนั้นผมไม่ได้ตั้งใจ ผมขอโทษ นางเอกก็ได้บอกว่าเข้าใจว่านายไม่ได้ตั้งใจเลย ในจังหวะนั้นนางเอกก็ได้เอาเชือกมารัดคอแมทธิวทำให้แมทธิวได้ดิ้นทุรนทุรายไปสักพัก แล้วก็ได้นอนแน่นิ่งไป ตัดมาที่แอดดี้กับสแตนลีย์ทั้งสองคนได้เดินตามหาแมทธิวในป่า ในจังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงออกมาจากบ้านร้าง ทั้งสองคนก็วิ่งไปดูทันที แอดดี้ได้ให้สแตนลีย์ไปดูนอกตัวบ้าน ส่วนตัวเองจะค้นหาในตัวบ้าน สแตนลีย์ได้สำรวจไปสักพักก็ได้หันไปเจอนางเอก แล้วสแตนลีย์ก็ได้บอกว่าเธอตายแน่ ก็ได้เดินไปหานางเอกทันที แต่กลับเป็นว่านางเอกได้วางกับดักล่าสัตว์ไว้ที่พื้น สแตนลีย์ที่ไม่ทันระวังก็ได้เหยียบกับดักที่นางเอกได้วางไว้เต็มๆทำให้กับดักหนีบใส่ขาสแตนลีย์จนเห็นกระดูก สแตนลีย์ได้กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แอดดี้ที่ได้ยินเสียงก็ได้วิ่งมาหาทันที แต่กลับเป็นว่านางเอกได้หายตัวไปแล้ว แอดดี้ที่กำลังจะช่วยเพื่อนของเขาอยู่ จู่ๆนางเอกก็มาจากด้านหลัง แล้วก็ได้เอาไม้เบสบอลฟาดใส่หัวของแอดดี้จนสลบไป พอแอดดี้ตื่นมาก็พบว่าตัวเองถูกมัดติดอยู่กับอ่างอาบน้ำก็รีบเรียกหาสแตนลีย์ทันที ส่วนสแตนลีย์ถูกมัดติดไว้กับต้นไม้ แล้วนางเอกได้ถือกล้องอัดวิดีโอไว้ด้วย นางเอกได้เอาศพหนูที่ตายแล้วมายัดใส่ปากของสแตนลีย์ทำให้สแตนลีย์อาเจียนออกมานางเอกได้เดินไปเอาตะขอเบ็ดตกปลามา แล้วก็ได้เอาตะขอนั้นมาเกี่ยวกับหนังตาของสแตนลีย์ทั้งสองข้าง แต่ยังไม่จบแค่นั้น นางเอกได้ควักไส้ปลามา แล้วทาไปบนหน้าของสแตนลีย์ พอทำจนหนำใจแล้วก็เดินไปหาแอดดี้ต่อ พอเดินมาถึงนางเอกไม่รอช้าก็รีบจับหัวแอดดี้กดลงไปในอ่างอาบน้ำ แต่ว่านางเอกก็ยังไม่พอใจเพราะอยากให้พวกที่ทำกับเธอได้ตายแบบทรมาน นางเอกเลยเดินไปหยิบสารกัดสนิมมา แล้วได้เทลงไปในอ่างอาบน้ำ แล้วได้ดึงไม้ที่รองรับตัวของแอดดี้ไว้ ถ้าแอดดี้หมดแรงเมื่อไหร่ หน้าของแอดดี้จะตกลงไปในสารกัดสนิมทันที แล้วก็เป็นอย่างที่นางเอกคิดไว้ แอดดี้ได้หมดแรงลงทำให้หัวของแอดดี้ตกลงไปในน้ำ แอดดี้ได้ทรมานเป็นอย่างมาก ทำให้เขาทนความเจ็บปวดไม่ไหว แล้วได้เสียชีวิตลงไปอย่างช้าๆ มาที่สแตนลีย์ สแตนลีย์ที่ถูกมัดติดไว้กับต้นไม้ จู่ๆ ก็มีอีกาที่ได้กลิ่นของไส้ปลาที่นางเอกได้ทาไว้บนหน้าของสแตนลีย์ ก็ได้บินมารุมจิกที่ตาของเขา ทำให้สแตนลีย์ทนความเจ็บปวดไม่ได้ ก็ได้เสียชีวิตลงไปในที่สุด แล้วนางเอกก็ได้ไปที่ปั๊มน้ำมันเพื่อจะหาจอนนี่ พอนางเอกได้หันไปเติมน้ำมันนั้น จอนนี่ที่ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นนางเอก เพราะนางเอกได้หันหลังให้จอนนี่อยู่ พอจอนนี่ได้เดินมาหา นางเอกก็ได้ใช้แท่งเหล็กฟาดไปที่หัวของจอนนี่ ทำให้จอนนี่ได้สลบไป ตัดมาที่บ้านร้าง นางเอกได้จับจอนนี่ขึงไว้ แล้วได้ถอดเสื้อผ้าออกจนหมดแล้วได้ใช้ครีมนำมาถอนฟันของจอนนี่จนหมดปากแต่ทว่าจอนนี่ยังไม่สำนึกและไม่เกรงกลัวนางเอกเลยแล้วได้พูดยั่วนางเอกอีกว่าเธอยังอมกระปูของฉันยังไม่ดีพอเลยนางเอกที่ได้ยินแบบนี้ก็ได้นำกรรไกรตัดหญ้ามาแล้วได้ตัดไปที่กระปูของจอนนี่จอนนี่ได้ทรมานเป็นอย่างมากนางเอกก็เดินออกจากห้องไปปล่อยให้จอนนี่ทรมานและเสียเลือดจนตายครั้งนี้ก็เป็นคิวของตำรวจตัดภาพมาที่ตำรวจที่กำลังขับรถอยู่ลูกของเขาก็ได้โทรมาบอกว่าพ่อคะหนูได้ครูสอนพิเศษคนใหม่แล้วพ่อลองคุยกับเขานะคะพอตำรวจได้คุยก็ได้ตกใจมากเพราะคนที่อยู่ปลายสายนั้นก็คือนางเอกแล้วก็ได้รีบขับรถกลับบ้านทันทีพอตำรวจมาถึงบ้านก็ได้ถามภรรยาของเขาว่าลูกเราไปไหนภรรยาได้บอกว่าไปเดินเล่นกับคุณครูสอนพิเศษคนใหม่ที่สนามเด็กเล่นตำรวจเป็นคนที่รักครอบครัวและลูกเอามากๆก็รีบได้ไปสนามเด็กเล่นทันทีพอมาถึงกลับไม่มีคนอยู่ที่สนามเลยจังหวะที่ตำรวจกำลังขับรถออกไปตามหาที่อื่นนั้นนางเอกที่ได้แอบเข้ามาในรถก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ใช้ของแข็งฟาดไปที่หัวของตำรวจจนสลบไปตำรวจตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองถูกมัดติดไว้กับโต๊ะแล้วแล้วมีแมทธิวที่กำลังนอนสลบอยู่ด้วยนางเอกได้ใช้ปืนลูกซองยัดไปที่ประตูหลังของตำรวจแล้วได้บอกว่าเป็นยังไงความรู้สึกที่ฉันได้โดนตำรวจได้ร้องขอชีวิตปล่อยฉันไปเถอะนะภรรยาของฉันตั้งครรภ์อยู่และได้ถามว่าลูกสาวของฉันอยู่ไหนอย่าทำอะไรลูกสาวฉันเลยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนางเอกก็ไม่คิดจะทำอะไรลูกสาวของตำรวจหรอกครับแค่อยากจะแก้แค้นในสิ่งที่ตัวเองโดนกระทำนางเอกได้ใช้เชือกไปมัดกับไกปืนแล้วเอาไปมัดต่อที่ข้อมือของแมทธิวถ้าแมทธิวตื่นแล้วขยับมือจะทำให้ไกปืนทำงานเพราะตอนนี้ปืนมันก็เสียบอยู่ที่ประตูหลังของตำรวจด้วยนางเอกก็ได้กระแทกปืนยัดไปที่ประตูหลังของตำรวจทำให้ตำรวจร้องเจ็บปวดอย่างทรมานมากแล้วนางเอกได้เดินออกจากบ้านไปตัดมาที่ตำรวจแมทธิวที่ได้ตื่นขึ้นมาตำรวจก็ได้บอกว่าอย่าขยับตัวนะนางเอกได้รู้อยู่แล้วครับว่าแมทธิวอยู่นิ่งไม่ได้เพราะแมทธิวเป็นเอ๋อเวลาจะทำอะไรแมทธิวจะสั่นมืออยู่ตลอดเวลาแล้วแมทธิวก็ได้กระตุกมือตัวเองทำให้ไกปืนทำงานแล้วกระสุนปืนก็ทะลุผ่านประตูหลังของตำรวจทำให้กระสุนทะลุออกมาผ่านปากของตำรวจไปโดนที่แมทธิวด้วยทำให้สองคนได้เสียชีวิตทันทีนางเอกที่ได้นั่งฟังเสียงปืนอยู่นอกบ้านนั้นก็ได้ยิ้มมาด้วยความสะใจแล้วหนังก็ตัดจบไปเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะมาลองสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับที่นางเอกหายไปหนึ่งเดือนแล้วไม่ไปแจ้งตำรวจหรือแจ้งความอะไรเลยผมว่านางเอกต้องการที่จะแก้แค้นมากกว่าครับนางเอกเลยเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนางเอกได้ใช้เวลาหนึ่งเดือนเพื่อที่จะเตรียมการเพื่อจัดการพวกจอนนี่ครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนครับขอบคุณครับ